สะพานเชื่อมระหว่างสระ สระอยู่สระอยู่ในวัดนะคะ ระหว่างสระแล้วก็องค์พ่อ พญาศรีสุโธนะคะพญานาคนะคะ
พญานาค โบสถ์กับพญานาค
แล้วก็เนี่ยค่ะ เราก็จะมาตรงสะพานตรงนี้ มา ไปค่ะ แล้วก็ไปกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป แล้วมีหลอดไฟข้างล่างด้วย เนี่ยค่ะบริเวณ ตะกี้เขามานั่งสวดพันยาหมดนี้เนาะคุณแม่เนาะ
ตรงนี้ค่ะ
ตรงเนี้ยที่เราแบบตอนนั้นเรา
ในโบสถ์เพราะว่าคนมันเต็มเราก็อยู่ข้างล่าง
ใช่ใช่ แล้วก็ล้นออกมาข้างนอกตอนที่เรามาสวดพันยักษ์กัน แป๊บนึง
รวมรวม